สวัสดีค่ะ อาจารย์ธนภรนะคะ อาจารย์ธนภรหมอดูไพ่ยิปซีนะคะเอ่อ YouTube ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับสอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่องสาธารณะด้วยนะคะ วันนี้เพิ่งจะเป็นคลิปแรกหรือเป็น YouTube เอ่อเป็นคลิปแรกเลยนะคะเอ่อถ้าท่านใดที่ผ่านมาหรือมีความสนใจในการที่จะดูดวงด้วยตัวเองหรือดูดวงให้คนอื่น หรืออาจจะอยากที่จะเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะทำอยู่กับบ้านนะคะทำอยู่กับบ้านดูออนไลน์ก็ได้นะคะ ไม่มีความรู้เลยแต่มีใจรักหรือใจที่ชอบนะคะในเรื่องของการทำนายการดูดวงนะคะเราก็มาดูกันได้นะคะเนี่ยมาดูกันได้นะคะดูวิธีการอ่านไพ่นะคะจากอาจารย์ธนภรหมอดูไพ่ยิปซีนะวันนี้จะเป็นคลิปแรกเลยแล้วก็เป็นการสอนเบสิกตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะนะก่อนอื่นนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตหรือไพ่ยิปซีเนี่ยมีทั้งหมดด้วยกัน เจ็ดสิบแปด ใบ เจ็ดสิบแปด นะคะ เจ็ดสิบแปด ใบนะเอ่อชุดใหญ่นะคะไพ่ชุดใหญ่ก็จะมี ยี่สิบสอง ใบนะคะส่วนชุดเล็กจะมี ห้าสิบหก ใบรวมทั้งหมดคือ เจ็ดสิบแปด ใบนะคะการอ่านไพ่นะคะการสับไพ่ใช้ทั้งสองมือนะคะการกรีดไพ่ใช้มือซ้ายนะคะมือซ้ายของเราหรือมือขวาก็ได้ที่เราถนัดนะคะแต่จำไว้ว่าเวลาที่เราจะเลือกไพ่นะคะเราจะต้องเลือกด้วยมือซ้ายหรือสัมผัสไพ่ด้วยมือซ้ายนะคะเมื่อเราสับไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ตัดไพ่เป็นสองกองนะคะรวบกองกลับมาแล้วก็กรีดไพ่นะคะกรีดไพ่แบบนี้นะคะกรีดไพ่แบบนี้นะคะกรีดให้เป็นวงกลมนะคะกรีดไปเลยกรีดทุกวันเดี๋ยวมันก็สวยเองนะคะเดี๋ยวก็เก่งก็คล่องนะคะทีนี้เรามาดูว่าการเรียงไพ่ทำยังไงเมื่อเราเลือกไพ่ออกมาทั้งหมดสิบใบแล้วนะคะเราจะเรียงไพ่แบบนี้นะคะหนึ่งนะคะตำแหน่งที่หนึ่งนะคะตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามตำแหน่งที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะเจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะบางท่านนะคะบางท่านบางบางสูตรนะคะอาจารย์ก็จะเปลี่ยนวิธีการเรียงไพ่นะคะระบบสิบใบนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบ Celtic Cross นะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเเราอาจจะเรียงสลับได้นะคะแต่ว่าอยู่ในสิบใบนะคะเช่นหนึ่งนะคะตำแหน่งที่สองตรงนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะหนึ่ง สอง สามอยู่ที่เดิมนะคะสี่อยู่ข้างล่างห้านะคะหกนะคะแล้วก็เรียงไปเลยเจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะของอาจารย์นี่จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบนะคะทีนี้เรามาดูกันว่าเอ่อตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยเจ้าชะตาเจ้าชะตาก็คือตนุนะคะตนุก็คือเจ้าชะตาหรืออัตตะนะคะอดีตและปัจจุบันสามารถทำได้ทั้งอดีตและปัจจุบันนะคะตรงนี้ก็คือเจ้าชะตาเจ้าชะตาของคนที่มาเปิดดวงมาเปิดไพ่เนี่ยพอไพ่ออกมาสมมติเปิดออกมาอย่างเงี้ยไม่ต้องสมมตินะเอาตามตัวอย่างนี้เลยนะคะพอไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเป็นไพ่ เอ่อหมาจิ้งจอกนะ อันนี้เขาเรียกหมาจิ้งจอกเนาะ สุนัขจิ้งจอกเนาะ น่าจะใช่นะคะ ดูจากรูปภาพแล้ว ดูจากรูปหน้าตาของไพ่ที่สื่อออกมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นหมาจิ้งจอกนะคะ ไพ่สำรับนี้นะคะ จะรวมด้วยทั้งมนุษย์ แล้วก็มีสัตว์สี่ขา สัตว์สองขานะคะ ก็คือจะมีสัตว์ด้วย แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ที่เขียนนะคะ จะสื่อความหมายอะไรออกมา อีกอย่างนึงก็คือดูแล้วสวยงามและกลมกลืน แล้วก็ได้ความหมายที่หลากหลายมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้มาดูเจ้าชะตาตรงนี้ พอเจ้าชะตาปุ๊บเนี่ย ตำแหน่งที่หนึ่งคือเจ้าชะตานะคะ เจ้าชะตาเนี่ยในรูปนี้นะคะ ในไพ่ใบนี้คือเขียนว่า Three of Swords นะคะ Swords ตัวนี้ก็คือดาบนะคะ ดาบอะค่ะนะคะ ไพ่เนี่ยนะคะเอ่อ ห้าสิบหกใบนะคะ ไพ่ห้าสิบหกใบนะคะ ที่เป็นชุดเล็ก ห้าสิบหกใบ จะแบ่งด้วยกันนะคะ สี่ธาตุนะคะ สี่ธาตุนะ อ่ะนะคะ สี่ธาตุ ธาตุที่หนึ่งนะคะ มันก็จะมีทั้ง นะคะ อย่างเมื่อกี้อันนี้นะคะ ในดวงนี้เจ้าชะตาก็คือเป็นดาบ ดาบก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ธาตุนี้นะคะคือธาตุที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่นะคะ ธาตุดาบนะคะ ถ้าเป็นดาบเนี่ยจริงๆมันจะต้องขึ้นว่าโดยทั่วไปที่เราเห็นกันนะคะ ที่เราเห็นไพ่ทุกสำรับเลยนะคะ เป็นเบสิกเป็นมาตรฐานเลยก็คือจะเป็น Eight of Swords นะคะ แต่เป็นสำรับนี้พอมาเป็นสำรับนี้ปุ๊บเนี่ยเป็น Three of Swords นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เราต้องจำจำให้ได้ว่าไพ่เนี่ย ธาตุอะไรนะคะ เพราะว่าพอเปลี่ยนหน้าไพ่ปุ๊บมันจะไม่เหมือนเดิมนะคะ จะไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เหมือนทั้งรูปร่าง รูปการวาด แล้วก็ไม่เหมือนทั้งความหมายหรือเออไม่เหมือนทั้งคำเขียนด้วยนะคะ คำจำกัดความด้วยนะคะ ทีนี้ไพ่ทั้งหมด ห้าสิบหก ใบก็จะมีทั้งหมด สี่ธาตุ คือธาตุ คือดาบก็คือธาตุลมนะคะ ถ้วยก็คือธาตุน้ำนะคะ คทาก็คือธาตุไฟนะคะ ส่วนเหรียญก็คือธาตุดินนะคะอ่ะ เรามาต่อตรงนี้นะคะ ต่อตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเป็นธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Three of Swords นะอาจารย์อาจจะอ่านผิดก็ได้ เพราะภาษาอังกฤษนี่ค่อนข้างจะอ่อนแอนะ ไม่แข็งแรงนะคะ Three of Swords Swords นี่ก็คือเอ่อคือดาบนะคะ ดาบนะคะ ไพ่สำรับเดิมๆ จะเป็นรูปดาบชัดเจน แต่สำรับนี้ไม่เป็นรูปดาบเห็นไหมคะ เราจะงงนิดนึงนะคะ Three of Swords แปลว่าหมาจิ้งจอกตัวนี้อยู่กับดาบสามเล่มเห็นไหมคะ ถ้าเป็นสำรับที่เราดูกันทั่วไปที่เรารู้กันแล้วก็ศึกษาหรือเคยดูท่านที่เคยดูมาแล้วเนี่ยนะคะ ที่เป็นสำรับนี้นะคะ เป็นชุดนี้นะคะ ต้นตำรับเลย เวลาเราสอนเราก็จะใช้ตำรับนี้นะคะสำรับนี้สอนนะคะ ทีนี้พอสอนเสร็จปุ๊บเนี่ยพอมาเจอไพ่อื่นๆ เราต้องจำให้ได้นะจำความหมายให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสามดาบตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสามดาบ ดาบคืออะไรคะ ดาบคือดาบคือธาตุลมนะคะ ธาตุลม ดาบคืออุปสรรคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคืออุปสรรคแล้วก็คือปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้น ไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้แปลว่าเจ้าชะตาคือคนคนนี้นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่มีความเอ่อค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกหรืออารมณ์อยู่ในอารมณ์อะไรคะ อารมณ์เศร้านะคะ อารมณ์เศร้าเห็นไหมคะ อารมณ์เศร้านะคะ เพราะดาบคืออารมณ์นะคะ คืออารมณ์นะคะ อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์แปรปรวน อารมณ์โกรธ อารมณ์ อารมณ์โกรธ อารมณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ คืออารมณ์นะคะ ไม่ใช่คุณอากับอารมณ์นะ คืออารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าชะตาคนนี้เนี่ยนะคะ เจ้าชะตาใบนี้ก็คือคนที่มาดูเนี่ยนะ ข้างหน้าคือดาบ เห็นไหมคะ ตัวแทนสัญลักษณ์นี่คือหมาจิ้งจอก คือสุนัขจิ้งจอกนะคะ อาจารย์อาจจะบอกผิดก็ได้นะคะ อ่านะคะ กำลังร้องไห้เห็นไหมคะ เศร้า เสียใจ น้ำตาไหล พลากพลาก เห็นไหมคะ เศร้าเสียใจ เสียใจกับอะไรคะ อุปสรรคค่ะ เพราะดาบคืออุปสรรค หรืออารมณ์ อารมณ์ช่วงที่กำลังเศร้าเสียใจ ขุ่นมัว ไม่มีความสุขเลยนะคะ เกรงกลัว กลัวอะไรฮะ กลัวกับอุปสรรค หรือกลัวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ กลัวกับปัญหาที่มันอยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นแก้ไม่ได้ค่ะ ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้แปลว่าคนที่มาดูดวงณตอนนี้เนี่ยดวงชะตาของเขาเนี่ยเขากำลังรู้สึกเศร้าหมอง เสียใจ ทุกข์ใจ ลำบากใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือไม่รู้จะทำยังไงที่จะหลีกเลี่ยงกับปัญหาอันนี้ หรือเอ่อเผชิญกับมันยังไงนะคะ ไพ่ก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอไพ่แบบนี้เนี่ย แปลว่าเจ้าชะตาเนี่ยดวงณปัจจุบันตอนนี้ขึ้นมาเป็นดาบเนี่ย แปลว่าอารมณ์เขาไม่หวั่นไหว กำลังหวั่นไหวนะ ไม่ ไม่มั่นคงนะคะ แล้วก็เอ่อพูดง่ายๆว่าความคิดต่างๆ หรืออะไรต่างๆเข้ามาเนี่ย มันลบไปหมดเลย ลบไปหมดเลยนะคะ นี่คือเจ้าชะตานะคะ เห็นไหมคะ ร้องไห้เสียใจแล้วนะคะ มอง มองปัญหาและมองอุปสรรคโดย โดยที่ไม่รู้จะทำยังไง ทำยังไงถึงจะออกไปได้ ทำยังไงปัญหานี้มันถึงจะจบไปได้ ทำยังไงถึงจะหลีกหนีมันได้ หรือจะพ้นมันไปได้นะคะ ไพ่ก็เลยขึ้นเป็นไปนี้คือตำแหน่งที่หนึ่งเจ้าชะตานะคะ นี่คือการอ่านไพ่นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองคือตรงนี้นะคะ ตำแหน่งที่สองไพ่ขึ้นมาเป็นอะไรคะ Wheel of Fortune เห็นไหมคะ Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่สำรับใหญ่เป็นชุดใหญ่ใน ยี่สิบสอง ใบ ซึ่งมีความ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มีพลัง เป็นไพ่ที่มีพลังที่สุดเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าหากเจ้าชะตาตามไพ่ใบนี้นะคะ เจ้าชะตาเนี่ยช่วงดวงนี้ดวงของเขาตอนนี้กำลังเจอปัญหาหรืออุปสรรค ไพ่ขึ้นมาเป็นใบนี้ นี่คือความปรารถนา นะคะ ความปรารถนาของเจ้าชะตาอยากให้มันพ้นพ้นไปสักทีนะคะ อยากให้ชีวิตมันดำเนินต่อไปได้ อยากให้มันผ่านพ้นอุปสรรคอันนี้ไปนะคะ เจอกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หรือมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตเขาเนี่ยผ่านพ้นไปได้ หรือเอาชนะไปได้นะคะ ไพ่ใบที่สองนี่ก็คือเป็น Wheel of Fortune นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าไพ่ตรงนี้เป็นตำแหน่งดาบอีกเหมือนกัน แปลว่าแม้แต่แม้แต่ความคิดก็ยังลบเลยนะคะความคิดก็ยังลบ หรือสิ่งที่คาดหวังก็ยังค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะแบบเป็นลบมากกว่าอ่ะนะคะ วันนี้ดูแค่ตรง ตำแหน่งของเจ้าชะตาก่อนนะคะ คลิปต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะมาเอ่อ อธิบายตำแหน่งอื่นๆนะคะ แล้วรวมถึง ช่วงระยะเวลาของ อายุแต่ละช่วงของแต่ละใบด้วยนะคะอ่ะแค่นี้ก่อนนะคะสนใจดูดวงทักอาจารย์ธนภรหมอดูไพ่ยิปซีนะคะติดตามใน Facebook ได้เฟซส่วนตัวอาจารย์ธนภรกดเข้าไปใน Google ก็ได้นะคะอาจารย์ธนภรหมอดูไพ่ยิปซีมันก็เด้งขึ้นมาแต้งแล้วล่ะนะคะหรือจะเข้ามาดูจากใน YouTube อันนี้เรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เป็นนะคะแล้วค่อยหาอาจารย์ที่เรา เคารพหรืออยากจะไปเรียนด้วยค่อยไปเรียนอีกทีหนึ่งมันจะเร็วขึ้นนะคะเร็วขึ้นรู้เร็วขึ้นจำได้เร็วขึ้นจับทริคได้ดีได้เร็วขึ้นนะคะก็มีตามนี้เนาะโอเคนะคะ วันนี้จบคลิปนี้ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะตามด้วยคลิปใหม่ออกมานะคะช่วยกันดูนะคะช่วยกันดูช่วยเงินกดติดตามนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากจะเรียนเรื่องดวงนะคะด้วยไพ่ยิปซีนะคะไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดสบายสบายนะคะดูกันง่ายๆดูกันเองในครอบครัวดูกันเองนะคะดูให้เพื่อนดูให้ตัวเองดูได้นะคะโอเคเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ